หาน้องกัน อร่อยเนี่ยกินอึ่งอร่อยนะฮะกินอึ่งก็อร่อยกับเขาเนี่ยฮะ กินอึ่งกับพี่ๆเขาเนี่ยอร่อยใหญ่เลย กินอึ่ง อึ่งทอดอึ่งทอดแซ่บๆอึ่งทอดแซ่บ
เค็มอร่อย
ๆอึ่งหลังฝนเขาเรียก
เค็มหวานหวาน ไม่แล้ว
กัน อร่อยเนี่ยดีใจเนี่ยได้กินอึ่งนะ ฮะดีใจเนี่ยได้กินอึ่งทอดกันนะฮะฮะฮะ
นกกินแล้ว
เอาหน่อยเอาให้น้องหน่อยหน่อย เอาเนื้อหน่อยรอ เอ้ยอร่อยฮะ
แม่จิ๊บกินอึ่งไหม
น้องกัน